ชัยธวัชโต้ ไผ่ ลิกค์ ยันก้าวไกลไม่เคยขอพลังประชารัฐโหวตนายก เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม นายชัยธวัช ตุลาธน สส.บัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีที่นายไผ่ ลิกค์ สส.จังหวัดกำแพงเพชรของฝั่งพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์กรณีที่พรรคจะโหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย โดยพาดพิงว่าพรรคก้าวไกลก็เคยมาขอคะแนนเสียงจากพรรคพลังประชารัฐให้โหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลเช่นกัน นายชัยธวัชกล่าวว่าพรรคก้าวไกลไม่เคยมีการเจรจาขอให้พรรคพลังประชารัฐสนับสนุนหรือโหวตให้ไม่ว่าในกรณีใดๆทั้งสิ้นและไม่คิดที่จะร่วมสังฆกรรมกับพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งเป็นกลไกสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหาร จุดยืนนี้ของพรรคชัดเจนตั้งแต่สมัยเป็นพรรคอนาคตใหม่จนมาถึงในปัจจุบันเปลี่ยนเป็นชื่อพรรคก้าวไกล ไม่ว่าจะก่อนหรือหลังเลือกตั้ง พรรคก้าวไกลก็ประกาศชัดเจนว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติไม่เคยกลับคำหรือเปลี่ยนจุดยืน นายชัยธวัชเองยังถามกลับไปว่าผู้เผยแพร่ข่าวเท็จนี้ว่าต้องการอะไรสร้างความชอบธรรมให้กับพรรคใดในการที่จะนำพรรคพลังประชารัฐมาร่วมรัฐบาลหรือไม่ วันนี้ผมกังวลว่าการจัดตั้งรัฐบาลกำลังจะทำโดยไม่เห็นหัวของประชาชนเกรงใจผู้มีอำนาจเกรงใจทุกคน เกรงใจทุกอย่างยกเว้นเกรงใจประชาชน นายชัยธวัชเลขาธิการพรรคก้าวไกลกล่าว จบข่าว อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ